สองสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง เอาเลยดิเอาเลย เอาลอยเลยเหรอ
อามีนเข่าลอยให้ดูหน่อย
อามี
อ่า อ่า บางมีนมาเข่าลอยให้ดูหน่อย
ไปลึกเลย
อ่า
สองนี่ เฮ้ย เฮ้ย
อ่า จานแดงอ่ะดูอามีนเข่าลอยให้ดู น้ำตาลดูพี่มีนเนี่ย อ่า เข่าเข่าลอยไหนแล้ว
เอาแบบไหน
อ่า
เอา
เอาเด้อ
เอา เฮ้ย ตีบอลตีบอลดิ
ดูน้ำตาลทำได้
เฮ้ย
อ่าน้ำตาลทำบ้างนะ
ลองเลย สปริงนิดหน่อย ได้
เวลาซ้อมกระโดดยางเยอะๆ สปริงข้อเท้าเนี่ย
ง่ายนิดเดียว อ่าลองดูดิ
ตาลกระโดดยางทุกวันนะลูก
กระโดดซ้ายขึ้นขวาขวาขึ้นซ้ายอ่ะ
เราจะเราจะเอาเข่าไหนเข่าอ่ะ
ข้างขึ้นลงข้างขึ้น ลอง เออสิสิ ขวาลงซ้ายขึ้นก่อนเออ สวยงามหน่อย เออทิ้งมาเลย ไม่เป็นไรฮะ ฮะ เออ เฮ้ย
แทงนะแทงหน้าอกหน้าใจเลย แทงแล้วแช่แทงแล้วคาแทงลงตรง เออตีแล้วคาตีแล้วนี่ไว้
โอ้ย มาดีมาดูเลย มาเลยมาเลย มาเลย โอ้ย
เอาละจาน
เฮ้ยเฮ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 เจ็บ แบบนี้
อ่าถีบไปเยอะเจอมวยหมัดถีบเยอะๆถีบเป็นแยบเลยเข้าต่อยเราไม่โดน
ซ้ายเลย โอ้ย อ่า พุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งพุ่งเลย พุ่งพุ่ง พุ่ง
หัวอะไรอ่ะ
อัน สองอันเริ่ม
สี่นาทีเดียว
สองหน้า
เริ่มสี่พัน
เริ่ม
หัวอะไรอ่ะซ้าย
สอง ไป ไป หนึ่ง ไป ไป หนึ่งหน้าสองนี่ หนึ่ง เฮ้ยไป สองนี่ เฮ้ย
ทำไมทำไม
เฮ้ย ไหนดิ
มือไม่ดีมือสูงอ่าติด คิ้วติดหัวไว้.